วีระไตไม่มีวันจะสั้นกรอนชาวนครรักห่วง ยังมาวางพวงมาลา รวมทำบุญตั้งจิตนาทิตาในวิญญาณวีระไต ตูนัวไปเวีย ไปรักชาติและรักศาสนาสืบต่อมาสถาบันพระมหากษัตริย์ เยาวชนคนรุ่นหลังและพลังของชาติเอกราชจะต้องรัก สักสูงใหญ่ ตรงใจลงสะบัดอยู่ละกูจะไตปลิวสะไว้บอกประไป โนตีปลายเศร้าตรง โอเยียงตอนสกุลเตยพี่น้อง ใจมัน โอ้ที่ใจตาเนียมัน โอ้ยังตนสกุลไทยนะใจมันนว่าสร้างชีวิต ก็ยังยอมปลดปิดพง หากสยามยังอยู่นะยังยืนยงไปเราคงยืนอยู่ คู่กันไป หากสยามปีนาศและจะคว้าขาดซึ่งความไม่ไปทางไล่เหมือนจีบลง อย่าเธอลงตักใจ เหมือนหมดมวยหมดสิ้นสกุลไทยให้พร้อมใจรวมรัก สามัคคี ช่วยปกป้องพ้องไทยเอาไว้เติดในเลิศลำคา สง่าสี จงยึดหลักสังกัดสามัคคีพร้อมเพรียงมีเกิดสุข ถูกแห่งไป เมื่อรักชาติรักชาติและประชารัฐเร่งขจัดพวกมิจฉา แล้วพวกเราอย่าหวั่นไหว ถ้าใครมากล้าควันกันเองแล้วแม้ไม่เกรงใจใครแล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครควัง แล้วเราจะร้องเพลงชาติไทย ชาติไทยเคยฟัง สวัสดีมีโชคครับ คุณผู้ชมที่เคารพ และคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน10 นิ้วคณะกระผมตะลุงเอิบน้อยตะลุงศิลป์ น้อมกราบคารวะลงที่กลางดวงใจของนักชมนักฟังที่รักยิ่งทั้งหลาย ดูก่อนครับท่านผู้มีอายุ เสียงที่กำลังดังกังวานรบกวนโสตประสาทของท่านอยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้ ก็เป็นเสียงเครื่องประโคมดนตรีจากดาวคณะหนังตะลุง ศิลปินประเภทพื้นเมืองชาวภาคใต้ ขณะนี้กำลังเคาะประตูหัวใจของผู้ชมและผู้ฟังให้ตื่นขึ้นจากความผวังค์ แล้วก็ได้โปรดให้เกียรติกับหนังตะลุงศิลปินเมืองใต้ของเราซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ สมควรแล้วที่เราจะอนุรักษ์เอาไว้ ท่านที่เคารพครับ ตีวงล้อมเข้ามาใกล้ๆจับจองมาเจ้าของที่นั่ง ให้เหมาะกับการชมการฟังของท่านสิครับ และตะลุงรงผมซึ่งเป็นนักเล่านิทานประกอบภาพในยามค่ำคืน พร้อมแล้วที่จะได้เล่านิทานประกอบภาพให้ท่านฟังนับตั้งแต่บัดนี้ ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงสำหรับราตรีนี้ ตะลุงเอิบน้อยตะลุงศิลป์และชาวคณะ ภูมิใจเสนอในนิยายท้องเรื่อง เสียงสวรรค์บันดาล เรงคำสาบานประกาศสิทธิ์ครับท่าน นิทานเรื่องเสียงสวรรค์บันดาลเรงคำสาบานประกาศสิทธิ์ เป็นนิยายแนวเก่าๆเรื่องหนึ่งครับ ที่มีทุกรสทุกแบบ มียักษ์มารกาลกินีมีเทวดาฟ้าดิน ตายชบรบเหาะ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คณะกระผมจะเริ่มอุบัติฉากแรกของนิยายเรื่องนี้ขึ้นณบัดนี้ ฉากแรกของ นิยายเรื่องนี้ ได้ปรากฏขึ้นแล้วณที่พระมหานครหลวงนครหนึ่ง ที่นี่ก็ได้เรียกกันว่าพระนครโจมแก้วราชธานี ซึ่งเป็นพระนครที่เจริญรุ่งเรืองพอสมควร ที่นี้จะแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมได้มาพบกับองค์ประมุข ผู้ปกครองพระนคร องค์สมเด็จพระราชาองค์ปัจจุบันพระองค์ท่านได้ทรงพระนามว่า องค์สมเด็จพระเจ้าอภัยสุริยา ส่วนองค์พระมเหสีของพระองค์นั้นเล่าก็คือสมเด็จพระนางเจ้าชองมาลี จำเนียนการผ่านมานับเป็นระยะเวลา20 ปีให้หลังแล้ว ที่พระองค์และพระนางได้ครองรักกันมาอย่างมีความสุข จนกระทั่งว่าได้มีพระราชโอรสขึ้นมาเป็นสักขีพยานรักหนึ่งพระองค์ และพระองค์ท่านได้ทรงขนานนามกรอย่างสมพระเกียรติว่า สมเด็จพระเจ้าชายมณีสุริยันมกุราชกุมาร ปัจจุบันนี้พระชนมายุขององค์ชายพระมณีก็นับได้18พระชนษาแล้ว แสดงให้เห็นว่าองค์ชายกำลังที่เติบกล้าหน้าแข็งขึ้นมาเป็นหนุ่ม แต่ถ้าว่าเหตุการณ์ในนครโจมแก้วขณะนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มันได้บังเกิดแปรสภาพไปโดยที่ไม่มีใครคิดคาดขวัญมาก่อนเลย นั่นก็เนื่องจากว่าองค์สมเด็จพระนางเจ้าชองมาลีราชินีอดีตเดิมนั้น หาได้มีอยู่ในราชวังโจมแก้วนครไม่ ที่คุณผู้ชมได้เห็นปรากฏกายอยู่ขณะนี้ก็เป็นเพียงราชินีจอมปลอมเท่านั้น เรื่องราวมันมีอยู่ว่าคืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนวันเพ็ญเดือนหงายกระจ่างฟ้า สมเด็จพระนางเจ้าจองมาลี ราชอุทยานหลังพระตำหนักในราชวังโจมแก้วนคร ในเวลาขณะเดียวกันนั้นยังได้มีนางยักษ์กาลกินีตนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ทราบข่าวเล่าเลยว่า องค์สมเด็จพระเจ้าอภัยสุริยาพระราชาแห่งโจมแก้วนครนั้น ทรงงดงามประดุจจะดังหนึ่งเทพบุตร ทีนี้ได้ตัณหาราคะของอีนางยักษ์ก็อยากจะได้พระองค์ท่านไปเป็นผัวของมันให้จนได้ คิดเช่นนั้นมันจึงกำบังร่างกายกระสุนนครโจมแก้วในรัตติกาลคืนวันเพ็ญนั่นเอง เมื่อมันกำบังร่างกายก็ไปถึงแท่นที่พระบรรทมแล้ว เห็นมีเพียงพระเจ้าอภัยสุริยาเพียงพระองค์เดียวแต่หาได้มีพระนางจองมาลีพระมเหสีไม่ มันจึงได้ออกควานหาไปรอบๆพระราชวังและแล้วในที่สุด เป็นโชคดีของมันที่ไปเจอพระนางจองมาลีกำลังที่เคลิบเคลิ้มอยู่กับธรรมชาติในพระราชอุทยานเพียงลำพัง คิดเช่นนั้นนางยักษ์ใจโหดจึงได้ใช้คาถาวิเศษของมันกดสะดมให้พระนางเจ้าจองมาลีนิสารม หรือหลับสนิทอยู่ณที่แห่งนั้น แล้วมันจึงจับร่างน้อยๆของพระนางปาไปเสียทางนภาอากาศ ก็เดี๋ยวนี้พระนางจองมาลีจะไปตกที่ไหนเป็นตายร้ายได้ยังไงมันไม่ทราบ เวลาต่อมามันจึงได้จำแลงแปลงร่างของมันมาเป็นพระนางชองมาลีดังที่ท่านเห็นปรากฏกายอยู่ขณะนี้ แล้วก็ได้มาเคียงบ่าเคียงไหล่ครองรักกับพระเจ้าอภัยสุริยาองค์พระราชา นับเป็นระยะเวลาแรมเดือนทีเดียว แต่ทว่านิจจาเอ๋ยพระองค์ท่านมิได้ทรงฉงนในพระทัยแม้แต่น้อยเลย ว่ากรณีไม่ใช่ราชินีองค์เดิมแล้ว แต่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่านัตถิโลเก ความลับมันย่อมไม่มีในโลก อยู่มาไม่ช้าองค์ชายพระมณีสุริยันองค์พระโอรส ก็ได้เริ่มผิดสังเกตในอากัปกิริยาขององค์พระมารดาแล้ว พระกิริยาท่าทางของนางยักษ์นางมารที่มันเผลอแสดงออกมาแต่ละครั้งแต่ละคราวนั้นมันหยาบคายผิดกับมนุษย์มาก ไม่องค์พระมารดาของตนซะแล้ว ด้วยเหตุนี้เองคนจึงได้อดการขึ้นมาถวายบังคมทูลละอองธุลีพระบาทพระเจ้าอภัยสุริยาผู้เป็นองค์พระราชบิดา หลายอาทิตย์แล้วที่พระมณีไม่ยอมขึ้นเฝ้า ทำให้องค์สมเด็จพระเจ้าอภัยสุริยา พระองค์ท่านทรงสงสัยและผิดสังเกตเกี่ยวกับเรื่องพระโอรส อรุณรุ่งวันนี้ พระองค์และนางยักษ์จอมปลอมได้มาประทับณที่พระตำหนักเรือนหลวงภายใต้นพดลมหาเสวกฉัตร และจากนี้พระองค์ท่านจะมีเรื่องอะไรมาสนทนาขอผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ที่คณะกระผมจะได้มอบความสุขสันต์สำราญสู่อ้อมใจพระคุณท่านที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณครับ โอ้เลิกเราประจมพงบงจักรพรรดิ เหล่านี้หรือจะเริ่มปก เครือจมพงและองค์จักรพรรดิจะเริ่มปกดีลกหลบผู้ปกป้อง เหล่านี้หรือครองประสาน เริ่มจมแก้เป็นมาแล้วจะสิ่งการนุ่มเนินเนินนานเนินนัก นับจำเดิมแต่ปกครองมา จนกระทั่งละมีโอรสน้องนายศยงละมายงสมเด็จเต้า พระปักใครใครพระเจ้ามา คือมณีสุริยันกุมาราแต่ไล่สัปดาห์ไม่ขึ้นแคว สมเด็จเจ้าพระบุรี จะเป็นเพราะเหตุตันใดแต่งาก้าวพระไตไม่จะวังไรไงร้อนรูป พระนางไม่สุขี ข้าวคราวมายับให้ระงงใจพระมณี มันไล่ตีว่าไล่ราตรีนะตีพระมณีไม่มา นี่ในช่องมาลีสุดที่รัก ระยะนี้ก็นับเป็นระยะเวลาหลายอาทิตย์แล้ว ที่พระมณีสุริยันองค์พระโอรสของเรานั้นได้เงียบหาย ไม่ยอมขึ้นคว้า